สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม
Moody's บอกครับว่า รัฐบาลไทยขณะนี้ไม่อยู่ในความเสี่ยงที่จะถูกลด อันดับความน่าเชื่อถือ แต่ว่าข้อมูลเกี่ยวกับโครงการประกันข้าว จะต้องส่งหรือว่าแจ้งและเปิดเผย ณ จุดนี้ไม่มี ความเป็นไปได้เท่าไหร่ครับ ที่ว่า Moody's จะบอกว่าถ้าหากการขาดทุนจากโครงการจำนำข้าวสูงถึงจุดนั้นจุดนี้แล้วอาจจะลดลำดับความน่าเชื่อถือ ซึ่งเดิมตอนเดือนเมษารายงาน Moody's เกี่ยวกับลำดับความน่าเชื่อถือ Credit Rating ของไทย อยู่ที่ บี บี อยู่ที่ บี เอ เอ หนึ่ง ซึ่งก็คืออยู่ระหว่าง กลางกับต่ำ ก็น่าเป็นห่วงอยู่แล้วครับ แต่ว่าถ้าหากหนี้สินที่เกิดจากโครงการที่เป็นประชานิยมสูงกว่าที่ควรจะเป็น ก็จะมีปัญหา นักวิเคราะห์ของ Moody's บอก กับสำนักข่าวต่างประเทศครับว่าการขาดทุนของโครงการจำนำข้าวจะเพิ่มความยากลำบากให้กับรัฐบาลไทยในการที่จะไปบรรลุถึงเป้าของการตั้งงบประมาณสมดุลในปี สองพันสิบเจ็ด นั่นก็คือจากนี้ไปอีก สี่ ปีตามที่รัฐบาลได้แถลงเอาไว้ และถ้าหากเป็นเช่นนั้น ก็จะเป็นไปในทางลบสำหรับรัฐบาลไทยหรือว่าอันดับความน่าเชื่อถือของไทย ถามว่า ทาง Moody's ได้มีการติดต่อไปทางรัฐบาลไทย ตั้งแต่วันจันทร์ที่เป็นข่าวคราวออกมาหรือไม่เพื่อขอข้อมูลเรื่องนี้ เจ้าหน้าที่เขาบอกครับว่าเราพยายามที่จะยืนยันตัวเลขเหล่านี้กับรัฐบาลไทยแต่ไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้ ไม่ทราบแปลว่าไม่รู้ว่าจะติดต่อกับใครหรือว่าติดต่อแล้วไม่สามารถยืนยันตัวเลขนี้ได้ แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่า ถ้าหากเดิมทีข่าวนี้ออกมากลัวว่า Moody's จะลดลำดับ Credit Rating ของไทยตอนนี้ยังไม่เกิดครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าฝ่ายที่เขาประเมิน Credit Rating ของไทยนั้นเขาก็มองทุกตัวเลข เขาก็ยืนยันว่าหลายๆด้านทางด้านการคลังของไทยนั้นยังแข็งแรงอยู่ แต่ว่าถ้าหากสร้างหนี้ขึ้นมาหรือขาดทุนจากโครงการใหญ่ๆอย่างนี้ ก็มีสิทธิ์ว่าถึงจุดหนึ่งอาจจะมีปัญหา Credit Rating ของไทยก็ได้เพราะว่าที่ได้อยู่ปัจจุบันคือ บี เอ เอ หนึ่ง นั้น ยังไม่เรียกว่าดีด้วยซ้ำไป ถ้ามีปัญหาเรื่องหนี้หรือว่าขาดทุนจากโครงการ ก็อาจจะทำให้ ต่ำกว่าที่ควรจะเป็น เพราะทุกวันนี้ก็อยู่จุดกลางระหว่างกลางกับต่ำแล้วครับ ต่ำกว่านี้ลงไปแล้วก็ดอกเบี้ยเอกชน ดอกเบี้ยรัฐบาลไทยต้องเสีย ความเชื่อถือของนักลงทุนก็จะยิ่งย่ำแย่ไปกว่านี้ ฉะนั้นรีบเปิดเผยข้อมูลครับ ไม่เฉพาะกับ Moody's แต่กับคนไทยด้วยครับ
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัททิพยประกันภัย ห่วงใยทุกชีวิตในสังคม